ไปดูเรื่องของการทำนากันต่อค่ะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดโครงการทำนาเพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมใหม่คุ้งตะเภาโมเดลค่ะ นายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมเปิดงานโครงการทำนาเพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมใหม่คุ้งตะเภาโมเดล ณ สวนสาธารณะ หาดคุ้งตะเภา ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีดรกิตติรัตน์ ณ ระยอง อดีตรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์ นายอำเภอประชาชนและเกษตรกรเข้าร่วม โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะได้กล่าวว่าสำหรับด้านการทำนาที่ได้รับทราบในการติดตามการดำเนินงานตามแนวทางการทำนาด้วยนวัตกรรมใหม่ของดรกิตติรัตน์ในพื้นที่อุตรดิตถ์นั้นนะคะ ก็พบว่าเกษตรกรต้นแบบตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ได้นำแนวทางการทำนาของท่านมาปฏิบัติ และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการ ได้มีการนะคะเชิญเกษตรกรต้นแบบดังกล่าวไปร่วมกิจกรรมเผยแพร่แนวทางในการทำนานวัตกรรมใหม่มาแล้วของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็พร้อมที่จะขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ในการนี้ค่ะประธานก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการสนับสนุนในการพัฒนาองค์ความรู้แก่เกษตรกรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ จากนั้นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เขตหนึ่งก็ได้กล่าวว่ามุ่งหวังให้เกษตรกรนำความรู้และนวัตกรรมทางการเกษตรในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ ก็ถือว่าการจัดโครงการการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เป็นโอกาสที่ดีของประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่ได้ที่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมในกิจกรรมนี้ ก็ขอให้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตค่ะ